ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยผมอ่าพบอีกพบกับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนทำกดปุ่ม Subscribe นะผมขึ้นแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกครับ เมื่อท่านผู้ชมกดเข้าลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ครับผมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดที่มุมขวาบนนะผมนี่อยู่ตรงนี้ผมจะเขียนว่าดาวน์โหลดนะคลิกเข้าไปเลยครับผม เมื่อท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดแล้วผมมันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดของท่านนะแต่ผมย้ายมาตรงที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วครับผมนี่จะได้เป็นแบบนี้มานะ ก็ผมจะมาสอนจัดตัดต่อใน Premiere Pro นะผมขั้นแรกก็คือเราจะย้ายเข้าไปใน Premiere Pro กันเลยครับผมก่อนจะเข้า Premiere Pro นะฮะเราก็มา setting กันก่อนนะผมนี่ทำตามได้เลยนะฮะ เอากดผมจะเป็นอ่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะผมอ่าตัวนี้ ที่ผมใช้ไปบ่อยนะ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วผมเราก็จะเอาวิดีโอใส่ตรงนี้เลยครับผมอ่ารอสักครู่นะ โอเคแล้วมาใส่ตรงนี้ ถามว่าพี่ปรับทำไมนะ ปรับเพื่อให้เป็นจะพูดอธิบายยังไงดีเอ่อพูดให้มันเข้าใจง่ายๆก็คือ ปรับให้แบบเป็นภาพสี่เหลี่ยมเต็มจอแบบนี้นะผมอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า อ่า เราจะซูมมานิดนึงแล้วกัน อ่า ขั้นตอนต่อไปนะ มันจะเป็นตอนนี้จะประมาณนี้ครับผมจะเป็นภาพพื้นหลังมันสีเขียวฮะเราต้องทำการให้ให้มีภาพพื้นหลังครับผม เราจะใช้เอฟเฟกต์ครับผม ชื่อว่า Ultra Key นะฮะ Ultra เราก็เขียน Ultra ไปเลยครับผม นี่นะฮะ Ultra Key นะผม ตรงนี้ แล้วจับลากใส่คลิปวิดีโอเลยครับผม อ่า ตรงนี้ครับผมจะขึ้นเป็นสีม่วงนะฮะ โอเคแปลว่าเราจับใส่เรียบร้อยแล้ว เราคลิกตรงนี้สองทีครับผม อ่า เรากดที่เอฟเฟกต์ครับผม แล้วก็กดตัวนี้ Key Color ครับผม อ่า กดที่เป็นรูปนี้เราปรับเป็นสีดำก่อนนะผม มันก็จะสีดำให้แล้ว ให้อยู่แล้วนะ เราก็คลิกใส่พวกภาพพื้นหลังนะผม ตอนนี้ภาพพื้นหลังก็หายเป็นที่เรียบร้อยผม อ่า ผมจะทำวิตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ โอเคนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็จะจับคลิปวิดีโอใส่เลยนะ อันนี้เป็นวิดีโอสำหรับ cast เกมแต่ก่อนนะผมยังไม่เอาลงนะ อ่า เราค่อยเอาลงแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดเสียงตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงผมแล้วกัน มันจะไม่เป็นการรบกวน แล้วก็จะโยกนี้ขึ้นไป layer ข้างบนนะฮะ แล้วตัวนี้มาซอกซอกตรงกลางนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ผม เดี๋ยวไปดูเลย อ่า นี่ครับผม เสร็จแล้วง่ายๆนะ อ่า ถ้าใครคิดว่า อุ้ย พี่ครับ ทำไมเอ่อมันใหญ่เกินไป ผมอยากให้มันเล็กลงนะฮะ แล้วก็คลิกใส่เอฟเฟกต์สองทีเหมือนเดิม แล้วก็เอฟเฟกต์ครับผม นี่ แล้วก็ปรับตรงนี้ละ อ่าเราจะปรับตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นร้อยครับผมเราจะคลิกค้างแล้วเลื่อนซ้ายขวาก็ได้ผมเป็นการลดหรือจะพิมพ์เอาก็ได้เช่นผมจะเอาประมาณสักห้าสิบอ่าพิมพ์ไปก็ประมาณนี้ หรือจะคลิกค้างถ้าเราคลิกค้างผมจะเป็นการเพิ่มหรือลดลงอะไรแบบนี้นะนี่ลง ขึ้นอ่าอันนี้ก็เลื่อนได้เหมือนกันนะผมใหญ่ เล็กลงประมาณนี้นะไม่ยากครับผมอ่าสำหรับการทำนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอให้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะผมคลิปนี้ก็กดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะครับผมถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ผมเดี๋ยวผมจะหาและสอนทำให้นะฮะผมก็ตัดต่อยังไม่ค่อยเก่งนะผมแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะ อ่าตอนนี้ผมก็ตัดต่อเรื่องของวิดีโอ Photoshop Dreamweaver ทำเว็บครับผมตอนนี้กำลังเรียนรู้เรื่องของเอฟเฟกต์นะฮะอ่า ก็ให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจผมด้วยผมอ่ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ